ขอบพระคุณไปยังคุณแม่เจเจนะคะ ที่ท่าน เมตตาน้องจิเหลินกับแม่แก้วตานะคะ หญ้าอ่อนทั้งหมด สามสิบ มัดนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ คุณแม่ค่ะ พอดีนะคะ วันนี้ ลูกชายไม่อยู่นะคะ ไม่มีหญ้ากินพอดีเลยนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ท่านเมตตาเอ็นดู น้องช้างทั้งสองเชือกนะคะ ขอให้คุณแม่เจเจ และครอบครัวนะคะ จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนานะคะ คุณแม่รวยอยู่แล้วก็ขอให้ท่าน รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังๆเลยนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ นี่นะคะน้องจิเหลินก็ได้ทานแล้วนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ คุณแม่ค่ะ กลับมาจากเลือกตั้งพอดีค่ะ คุณแม่ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบพระคุณควานแจ็คด้วยนะคะ ที่มาเอาน้ำให้ น้องกิเหลินทานนะคะ ขอบพระคุณช่องวันชัยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้นะคะสองแม่ลูกก็ได้ทานนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ พอดีพ่อควานไม่อยู่ แม่ควานก็ได้หญ้าจาก คุณแม่เจเจนะคะ ให้น้องทานนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ แม่ควานก็ขับรถไม่เป็นด้วยนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะแม่แก้วตานี่อู้สุดยอดเลยนะคะ ชอบมากเลยนะคะหญ้าอ่อนนะคะ คำละมะไอ <laughs> คำหนึ่งนะคะ ไอ้มัดหนึ่งกินได้สองคำค่ะคุณแม่ ดูนะคะ กินเลยนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ ดีใจมากๆเลย น้องจิเหลินก็หันหลังนะคะ หันหลังให้แม่กลัวแม่แย่งค่ะ คุณแม่ดูนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอให้คุณแม่เจเจ และครอบครัวนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังๆนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ